สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทำให้ดูค่ะ ในคลิปนี้เมย์ขอน้อมคำสอนของพุทธศาสนาในเรื่องขันธ์ห้ามาร่วมศึกษาไปกับเพื่อนๆนะคะ พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสไว้ว่า ขันธ์ห้านี้คือกองทุกข์ทั้งห้า ซึ่งเป็นสาเหตุของความทุกข์ของมนุษย์และสิ่งมีชีวิตบนโลกนี้ หากเรารับรู้ถึงสภาวะของทั้งห้าอย่างนี้ได้ สิ่งเหล่านี้ก็จะดับและหายไปเอง ซึ่งเราก็จะสามารถปลดเปลื้องความทุกข์ของเราได้ มันฟังดูง่ายใช่ไหมคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาร่วมศึกษากันไปก่อนกันก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งก็คือ รูป รูปหมายถึงสิ่งที่เรามองเห็น สิ่งที่จับต้องได้นะคะ สอง เวทนา หมายถึงความรู้สึก ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกทางใจ ว่าเรารู้สึกชอบ รู้สึกยินดี หรือเรารู้สึกไม่ชอบ รู้สึกไม่ยินดีเลย หรือเป็นความรู้สึกทางกาย นั่นก็คือเรารู้สึกนั่งแล้วสบายจัง หรือเรารู้สึกเราปวดหลังอยู่ หรือเรารู้สึกเฉยเฉย นี่ก็เป็นเวทนาเช่นกันนะคะ ความรู้สึกเฉยเฉยก็เป็นความรู้สึกเช่นกัน สาม สัญญา หมายถึงความจำได้ นั่นก็คือการที่เราจำได้ว่าเราเคยผ่านเรื่องราวเหล่านี้มานะ เราเคยเจอสิ่งนี้มา เราเคยคิด เราเคยรู้สึกอย่างไรกับมัน ค่ะ ข้อที่สี่ สังขาร สังขารหมายถึงความคิดอันเป็นความคิดปรุงแต่ง ว่าสิ่งสิ่งนี้ดี หรือสิ่งสิ่งนี้ไม่ดี มันควรจะเป็นแบบนี้นะ หรือมันน่าจะเป็นแบบนี้น่าจะดีกว่านะ ประมาณนี้นะคะ และข้อที่ห้า นั่นคือวิญญาณ วิญญาณหมายถึงสภาวะแห่งการรับรู้ของอายตนะทั้งหกของเรา หมายถึงทางตาก็คือการมองเห็น ทางจมูกคือการได้กลิ่น หูได้ยิน ลิ้นก็คือการรับรส ร่างกายก็คือการสัมผัส และทางใจก็คือการรับรู้ทางใจ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเมย์ขอยกตัวอย่างเพื่อให้ทุกๆคนได้สามารถเข้าใจและเห็นภาพได้ง่ายนะคะ แทมนี่คือ ตุ๊กตาโมเดล เพื่อนๆรู้จักไหมคะ อ่า เมย์เชื่อว่าเพื่อนๆต้องรู้จักกันเป็นส่วนใหญ่นะคะ นี่คือ ตุ๊กตากัปตันฮุกใช่ไหมคะ เป็นตัวละครตัวร้ายของการ์ตูนเรื่องปีเตอร์แพนของค่ายดิสนีย์ ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาร่วมวิเคราะห์ถึงการเกิดขึ้นของขันธ์ห้าของตัวเราไปพร้อมกันเลยนะคะ ก็คือ ก่อนอื่น ตอนที่ ตาเมย์มองเห็นตุ๊กตาตัวนี้ ตุ๊กตาตัวนี้คืออะไรคะเพื่อนๆ นี่คือรูปถูกไหมคะ เป็นสิ่งที่จับต้องได้ และตาเรามองเห็น และการที่ตาเรามองเห็นและเรารับรู้ ว่าเรามองเห็นนี่คืออะไรคะ นี่คือวิญญาณถูกไหมคะ ว่าเป็นวิญญาณทางตา หรือถ้าภาษาพุทธก็จะเรียกว่าจักษุวิญญาณนะคะ จากนั้น เมย์ก็จำได้ว่า มันคือตุ๊กตาที่ชื่อว่ากัปตันฮุก จากเรื่องปีเตอร์แพน เป็นตุ๊กตาตัวร้าย นี่คือ สัญญาคือความจำได้ของเมย์ว่าเมย์เคยดูตอนเด็กๆนะ และเมย์ก็เกิดความรู้สึกว่า เขาเป็นตุ๊กตาตัวร้ายที่ใจร้ายคอยกลั่นแกล้งปีเตอร์แพน เมย์ไม่ชอบเขาเลย แบบนี้คือเวทนา คือความไม่ชอบ ต่อสิ่งสิ่งนี้ที่เรามองเห็นใช่ไหมคะ และสุดท้ายความคิดปรุงแต่ง ถ้าเมย์คิดว่า หมวกที่กัปตันฮุกใส่เนี่ย มันดูใหญ่ไปนะ มันเทอะทะจังเลย นี่คือความคิดปรุงแต่งที่เกิดขึ้น ค่ะ ทีนี้เพื่อนเพื่อนๆเริ่มจะ เข้าใจถึงขันธ์ห้าได้อย่างชัดเจนมากขึ้นไหมคะ ทีนี้เรามาลองวิเคราะห์ แบบในเชิงสถานการณ์ปัจจุบันของเรา ให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ อย่างเช่นเมย์ขอยกตัวอย่าง เหตุการณ์หรือปัญหาของเมย์เองที่ทำให้เมย์เป็นทุกข์ มาก็ค่อนข้างหลายปีนะคะ นั่นก็คือ เมย์ มีเรื่องผิดใจกับคนคนหนึ่ง แล้วทีนี้ทุกๆครั้งที่เมย์เห็นเขาหรือทุกๆครั้งที่เขาเดินเข้ามาใกล้ เมย์ก็จะเกิดความรู้สึกไม่ชอบ แรกๆมันไม่ชอบ พอหลังจากนั้นมันเริ่มเปลี่ยนเป็นความเกลียด คำว่าความเกลียดมันเริ่มฝังแน่นเห็นไหมคะ เพื่อนๆเชื่อไหมว่าความเกลียดที่เมย์ยึดมั่นอยู่นี้ สามารถที่จะทำให้เมย์กลับมาเวียนว่ายตายเกิดอย่างไม่จบสิ้น หมายถึงว่าหากเมย์ยังเกลียดคนคนนี้อยู่ ต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเมย์ตายไป ชาติหน้าเมย์ก็ต้องกลับมารู้สึกความรู้สึกเกลียดต่อสิ่งสิ่งนี้อยู่ เดี๋ยวขอเจาะลึกไปแบบให้เข้าใจมากขึ้นนะคะ อย่างเช่นว่าเพื่อนๆลองจินตนาการไปพร้อมกันนะคะ ว่าเมย์ยืนอยู่ แล้วเมย์เจอคนที่เมย์ไม่ชอบ ตาเมย์มองเห็น นี่คือวิญญาณทางตา ตัวของบุคคลนี้คือรูป ใช่ไหมคะ จากนั้นเมย์เกิดสัญญาว่าเราสองคนเคยทะเลาะกัน เคยผิดใจกัน นี่คือสัญญาความจำได้ จากนั้นเมย์เกิดเวทนาความรู้สึกว่าเมย์ไม่ชอบเขา เมย์เกลียดเขา ก็เกิดเป็นสภาวะอารมณ์ขึ้นมาแล้ว สังขารความคิดปรุงแต่งก็คือ แต่ละครั้งมันก็จะแตกต่างกันไป บางครั้งเมย์ก็คิดว่าอยากให้เขาหายไปจากชีวิตเลยน่าจะดี หรือเมย์อยากจะหนีไปจากชีวิตเขาเลย นี่คือความคิดปรุงแต่งนะคะ ทีนี้สิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านสอน นั่นก็คือให้เราแยกให้ออกก่อน อ่า ปัจจุบันนี้ ณ ตอนนี้เพื่อนๆแยกออกแล้วใช่ไหมคะ ว่าแต่ละอย่างคืออะไรบ้าง จากนั้นพอเราแยกออกแล้ว เราจะรู้ถึงสภาวะแต่ละอย่างที่เกิดขึ้น และเมื่อเรารู้ขอให้เราแค่รู้เท่านั้นเองค่ะ แล้วเดี๋ยวความเกลียด ความไม่ชอบ มันจะค่อยๆหายไป ถ้าถามว่าทำไมมันง่ายขนาดนั้น การที่เรารู้เฉยๆเนี่ยนะ แล้วมันจะหายไป ใช่ค่ะ มันเป็นแบบนั้น เพราะจิตของมนุษย์ข้างใน หรือที่เรียกว่าจิตเดิมแท้ จริงๆแล้วเป็นสภาวะที่สว่างไสว เดิมแล้วมนุษย์เกิดมาด้วยจิตเดิมแท้ ที่มีแต่ความคิดดีงาม มีความรัก มีความปรารถนาดีต่อกัน ความรู้สึกไม่ชอบ ความรู้สึกเกลียดชัง สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มาครอบจิตเดิมแท้ของเราไว้ ขอเพียงแค่เรารู้ตัว แล้วสิ่งสิ่งนั้นก็จะหายไปเอง การที่สิ่งสิ่งนี้เกิดขึ้น แล้วมันตั้งอยู่ แล้วมันก็จะดับไปเอง นี่คือธรรมชาติ หรือที่พระพุทธศาสนาเรียกว่ากฎไตรลักษณ์ ทุกๆคนเคยได้ยินผ่านหูมาบ้างไหมคะ กฎแห่งไตรลักษณ์ก็คือกฎแห่งการเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป อารมณ์ของเราก็เช่นกันค่ะ ความรู้สึก เวทนา หนึ่งในขันธ์ห้านี้ ก็คือกฎแห่งไตรลักษณ์ เมย์ก็เมย์เกิดความรู้สึกไม่ชอบเขา เกลียดเขา ปุ๊บ มันเกิดขึ้น และวินาทีที่เมย์โกรธเมย์เกลียดอยู่นั้น มันก็ตั้งอยู่ใช่ไหมคะ จากนั้นมันก็จะดับไปได้ ถ้าเมย์รู้ตัวว่าเมย์โกรธเมย์เกลียดเขาอยู่นะ มันง่ายแค่นี้เองค่ะ แต่ที่มันยากเพราะว่า ตัวเรามนุษย์มีอายุไข ถ้าปัจจุบันก็คือโดยเฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบแปดสิบ ปีแบบนี้ใช่ไหมคะ ซึ่ง ในทุกๆวันเราก็จะต้องมองเห็น เราจะต้องได้ยิน ต้องได้กลิ่น ต้องรับรู้รสชาติอาหารอยู่ทุกวันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราจะต้องรับรู้และรู้ตัว เป็นพัน เป็นหมื่น เป็นแสน เป็นล้าน เป็นล้าน เป็นล้านรอบ มันยากตรงนี้ค่ะ หรือก็คือคำว่าสม่ำเสมอ คำว่ามีสติ ถ้าเราหมั่นที่จะรู้ตัว อืม เกิดความรู้สึกกินข้าวอร่อย อ่ะ รู้ตัวว่าเราอร่อยนะ อันนี้ดูเป็นเบสิกใช่ไหมคะ ว่าก็ทำได้ง่ายอยู่ และการที่เราไม่ชอบใครหรือเกลียดใคร ก็แค่เรารู้ตัวว่า อืม รู้ตัวแล้วนะว่าเกลียด อืม แล้วเดี๋ยวมันก็จะหายไป แล้วมันก็จะเกิดขึ้นใหม่ แล้วมันก็จะหายไป เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราสั่งสมมานานแล้ว แต่ไม่ใช่ว่ามันจะยังเข้มข้นอยู่แบบนี้นะคะ ถ้าเราหมั่นรู้ตัวบ่อยๆ มันจะเบาบางลงค่ะ หรือที่เขาเรียกว่าเจริญสตินั่นเอง คำว่าเจริญสติก็คือการรู้ตัวว่าเรารู้สึกอย่างไร เราคิดอย่างไรในปัจจุบันนั่นเองค่ะ หรือก็คือวิธีการคือให้เราหายใจเข้าไปลึกๆ แล้วก็หายใจออก จริงๆแล้วการเจริญสติก็จะมีวิธีมีรายละเอียดที่มากขึ้น แต่ว่าไม่ได้ยากนะคะ แต่เมย์จะขอนำไปแชร์ในอีกคลิปหนึ่งนะคะ ถึงวิธีการเจริญสติ ซึ่งก็เป็นหนึ่งวิธีสำคัญในการที่เราจะสามารถเข้าใจและเข้าถึงคำว่าขันธ์ห้าได้อย่างแท้จริงนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ยาวมาหลายนาทีแล้วนะคะ เมย์ขอจบคลิปนี้ไปก่อนนะคะ สำหรับการร่วมกันศึกษาขันธ์ห้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ